อีกวันหนึ่งแล้วใช่ไหม1คืนผ่านไป โอ้โห น้ำเยอะมาก <laughs> แล้ววันนี้ทำยังไงล่ะฝนตกเนี่ย <laughs> ฝนจะตกเนี่ย ดูท้องฟ้าดิ เมื่อวานแดดเปรี้ยง
ยิ่งกว่าหมอดูอีก
นี่
หมอเดาแท้ๆ
แน่นอนจริง
เลยขึ้นมาหน่อย
เห็นไหม
ๆ เพียบเลยอะ
เห็นไหมเห็นไหมเลยที่ไอ้นั่นขึ้นมาฝ่ามือหนึ่งยิ่งกว่าหมอเดา
บีบอย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวเอาน้ำใส่ไว้
บิ๊บอย่าเพิ่งดึง เดี๋ยวเอาน้ำ
เอาทีนี้200 ลิตรเอาทางตวงได้เลย
เอาถังใส่
<laughs>
ดูดใช่ไหม
เก็บยศเดี๋ยวยุ่ง
ต้องดูดดำน้ำเลย
เดี๋ยวข้างบน มาเอาไปชาร์จไปก่อน เดี๋ยวข้างบนมายุ่งยังไงให้ได้ลงรอง
จะลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะลงแล้ว
ลงที่กองเดี๋ยวยุ่ง
อะไรวะกินแบบขนาดนั้นเลยวะ
โอ้
แต่เวลาเลยวะ
อย่าได้ใช้มือไปเรื่อยๆก่อน ล้างขาดเจ็บก่อน
แบตจะแน่แป๊บเดียวเอง น้ำยังไม่ทันหมดเลยแบตหมดเลย
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวบบแบต
นี่เห็นไหม
นี่ดินบิ๊บดินเนี้ยไปปั้นได้เลยครับลูก
มา นี่ นี่ถ้าตายแล้ว
ไป น้ำท่วมหัวชูมือแล้วอ๋อ
เมื่อยแขนไหม ถูไปถูมาเนี่ย
เฮ้ย ยังไงให้ได้ลงครับ ให้ลง
คอยดูดมันนะ
ทีนี้ไปดูครับ
ดูว่ายังไง
นี่ไงท่อน้ำมันก็ทำงานใช่ไหม นี่ครับที่ดูดน้ำ
ทำไมน้ำถึงดำอ่ะ
ก็เพราะลุงเขาลงไปไงมันก็เลยขุ่นไงครับลูก
แป้ง
มีไหมนะ
ผมก็เอาช้อนมาทุบเลย ผมจะเข้าไปโฟมเที่ยว นั่นเองเหรอ
อ่า
มาดิคนลงอ่ะ
ไปเลยลงไปเลยเอาลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเราลงที่หลังได้
เอา
ไม่ยากหรอกนั่นไปของผม เอาเห็นไหมนะ
โอ้โหน้ำครึ่งโหลงแล้วเฮ้ยปั๊มไปเมื่อกี้เนี่ย
จอม
ไม่
ตายห่า
บอกว่าเดี๋ยวจะมึงเผลอแล้วสามหลองแล้ว
เออไม่น่าเชื่อเลยเนาะไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
ขยับบ้างขยับบางนี้บ้าง
ขยับเอาทานใช้มากไป
เอาทานมา ครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ข้างนอกนะ
กระเป๋าถ่านมาละถ่านที่พี่ปี้ซื้อมาเมื่อเช้าไง
ถ่านมาทำอะไรอ่ะ
กลองนะครับลูก เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใช้กรองน้ำ
เป็นภูมิปัญญา
ไม่
เอาลงไปเลยไหม
โบราณเอาใช้กรองน้ำ กรองสิ่งสกปรกกรองอะไรอย่างเงี้ย
คาร์บอน
ตะกอน ใช่ดูดถ่านมันมีฤทธิ์ดูดซับไอ้นี้เนี่ยครับลูก
ก้อนมันใหญ่นะ ทุบ
จะกองได้เหรอ
ได้ลุงโจรก็ใช้ถ่าน
ถ้าอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ
วิบหลบครับหลบลุง
เดี๋ยวให้เขาใส่ทานก่อน ฝั่งไปเลยมั้งกลัว เจ็บปะ
เอาขึ้นมาบดกันมา
เออ
เดี๋ยวกิ้งลองบดเลย
มีอีกกระสอบหนึ่งอ่ะบดอันนั้นก่อนไหม
อืม
มีสองเอาเดี๋ยวค่อยอีก
คอมเลย เลือกลูกแข็งแรงอ่ะไม่ใช่พอมาถึงหัวกูระโบ๊ะแล้วกูหลบทันเลย
แรงที่สุด
เดี๋ยวจะออกไม่ได้นะ
ออกได้โหดูไปดูดิไหมลุง
ไป
ย้อนทางนู้นนะ
ยกคนเดียว ข้างบนสามข้างล่างหนึ่งสุดยอดปะแข็งแรงปะจอมพลัง
ยังไงขยับอ่ะ
จอมพลัง
มากองก่อนเลยยิ่งละเอียดยิ่งดี
ก็ถามแล้วบอกว่าเอาถ่านใหญ่ๆ
ถ่ายดิ ถ่ายกระสอบดิกุ้งถ่ายคนละครึ่งเดียวกันเลย
เป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะ
เออ
เวอร์
แตกแล้วเฮ้ย
ทุบดีฟ้า
มันไม่แตกหรอมั้ง
ทุบง่ายฟ้า
ลุกดีกว่ามั้ง
ทุบง่ายฟ้าถ่ายทุบเลย เปิดแป๊บเดียวน้ำจะ
ตอบแบบแตกก่อนไหมเนี่ย
มา
หลบนะครับยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น แล้วบิ๊บมาดูเทคนิคลุงนะ เอาเท้ายันเห็นปะ
เอายก
เปิด
เชือก
เดี๋ยว
เอาออกไป
อันสุดท้าย
ปลดอันนี้ออกก็ด้วย
รองไม่สูง แต่พอมีรองเนี่ยดูลึกขึ้นมาเลย
มันดูลึกขึ้นอ่ะ
อีกลูกอีกลูกอีกลูก
อีกสองลูกอะ
ขึ้นมาอีกลูก
แล้วทรายอ่ะ
เหรอ เธอลูกเดียวเหรอ
พอใส่ลองแล้วมันลึก
อืม ใช่ ลึกเลยอ่ะ
มากินต่อกินประสาท
อืม อ่ะไปช่วยไม้เอามากระทุ้งได้ ใช่ ไปหาไม้มา
เฉลี่ยกันครับเฉลี่ยกัน
เดียว
ระบบการกรองน้ำ ค่อยๆเกลี่ยแล้วก็สา
มันจะได้สูงไงครับเราก้มดูเราจะไม่ได้หล่นลงไปไง มันก็ไม่อันตรายมาก
จืดด้วย
ผมไม่กินหรอกมีพยาธิ
นี่ขนาดไม่กรองเนี่ยลองกินเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
จืดไปน้ำที่ว่าเราซื้ออีก
นี่ปล่อยก่อน
แบบ
อ้าว เสียบเลย
อ่ะพี่ปล่อยปล่อยปล่อย
กินจืดจะตายลองกินดูดิ
ว่าน้ำมิดลองนะเว้ยมาไวเว้ย
เนี่ยใส่ปิ้งเลยลองดูดิไม่ลงไปแย่งใส่
ทีนี้ไปเอา
แม่ไป
อุปกรณ์มาเตรียมต่อแบตอีกลูกนึงเลย
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
อัดให้หมดเลยน้ำมันจะได้ใส
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
หมดแล้ว
ทิ้งไว้2 ทีเลย
แบตมีแค่นี้แหละ
แม่พี่ไป
เนี่ยพรุ่
สายชุดนี้
งนี้เช้าอ่ะ สายชุดนี้มันจะขึ้นมาท่วม
เออ
น้ำมาเหรอ
อ๋ออืม
มันจะไม่ใช่อยู่ทรงเดิมนะมันจะทีบตัวขึ้นมาอีก
อ่า
เนี่ยดูสายดู นั่งกลางแดดกันมั้งเราอะ อ้าวเนี่ยเฮ้ย พอมา
นี่วันที่2 ว้าวป๊าป๊าน้ำใสแล้วเนี่ย